ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เจอกับผมในมุมสวน Channel นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็เช่นเคยครับ จะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมต้นการบูรนั่นเองนะครับผมยังไงก็เดี๋ยว ผมจะถือกล้องไปด้วยแล้วก็จะพาเพื่อนๆเดินชมด้วยนะครับผม ยังไงก็ถ้าพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไปกันเลยครับ การบูรต้นนี้นะครับ อายุ 9 ปีนะครับผมค่อนข้างน่าจะโตเร็วนะครับ เพื่อนๆที่จะปลูกไว้ก็ไปหาซื้อมาได้นะครับผมหาซื้อมาได้เราปลูกได้แล้วก็ เราก็สามารถ ตกแต่งหรือ ทำรูปทรงอย่างที่เราต้องการนะครับ นี่ครับเพื่อนๆตรงนี้นี่ที่ผมเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาที่ผมลงคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วก็เป็นปลาซิวนั่นเองนะครับ ครับยังไงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวขึ้นนะครับปกติผมจะนั่งอยู่ตรงนี้เปิดกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวจะพาขึ้นด้านบนนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับลักษณะด้านบนจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น ที่พักผ่อนนะครับ นั่งเล่นยามเช้าหรือว่า เวลาว่างๆนะครับวันว่างเราก็นั่งตรงนี้เลยนะครับผมก็จะ อยู่แถวนี้นะครับ ครับ เนี่ยครับลักษณะต้นก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ต้นนี้ยังไม่แก่นะครับผมกิ่งนี้ยังไม่แก่ครับกำลังเจริญเติบโตนะครับ ครับเพื่อนๆครับนี่ เป็นดอกการบูรนั่นเองนะครับ ไม่สวยนะครับผมแต่หอมมากเลยนะครับหอม โดยเฉพาะช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับหอมมากนะครับมีกลิ่นหอมนั่นเองนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลัง ดอก เยอะเลยนะครับผมเยอะๆ ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับที่ผมตัดนะครับ วิธีการตัดไม้ที่ดีก็ต้องตัดเฉียงอย่างนี้นะครับ เวลาฝนตกลงมา ก็จะไม่เน่านะครับผม น้ำจะไม่ขังนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 เดือนข้างหน้าถ้า มีเมล็ดหรือว่าเก็บเกี่ยวเมล็ดเสร็จผมก็จะ เริ่มตกแต่งแล้วนะครับผมจะแต่งกิ่งที่สูงขึ้นนะครับผมก็จะตกแต่งนะครับแต่ตอนนี้ตัดยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ รอเก็บเกี่ยวเมล็ดนั่นเองนะครับผม ยังไงก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถไปหาซื้อมาหรือมาปลูกไว้นะครับผมปลูกไว้ บรรยากาศด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับผม ต้นการบูรก็มีสรรพคุณหลายอย่างนะครับก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับผมเป็นไม้ที่ผมชอบมากนะครับ เป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ เป็นประเภทยืนต้นก็ความสูงก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับผมสูงประมาณสัก30-40 เมตรนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ต้องให้ต้นไม้ถึง สูงถึงขนาดนั้นนะครับเพราะมันอยู่ในสวนใช่ไหมครับแล้วก็ตกแต่งตัดกิ่งอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถให้ต้นไม้เข้ารูปทรงนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลานะครับผม ใช้เวลาครับ เพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม